การอ่านโจทย์จะทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยแกเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร นึกถึงเลยมันจะแบบ spoil อ่ะมันจะ spoil reading ของเราอ่ะ Main idea นี่ต้องอ่านจบลูก main idea ต้องอ่านจบ ข้อที่ สองคำกล่าวในข้อใดจริงเกี่ยวกับเรื่องของนักธุรกิจชาวญี่ปุ่น การอ่านโจทย์จะทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยแกเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร นึกถึงเลยมันจะแบบ spoil อ่ะมันจะ spoil reading ของเราอ่ะ และ ยี่สิบเอ็ด ถามคำศัพท์ค่ะ set in stone เวลาอ่านลองหัดแปลเล่น ๆ ในหัวก่อน set in stone ใส่ไว้ในหิน เอ๊ะ มันจะประมาณยังไง เราจะได้มีจินตนาการในการเดาคำศัพท์ค่ะ และข้อ ยี่สิบสอง เมื่อ manager ชาว Japanese ก็คือชาวญี่ปุ่นเนี่ยนะ ดูเหมือนไม่ไม่เต็มใจที่จะโต้แย้งกับคนอื่น พวกเขามักจะอะไร เรื่องนี้น่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของทางธุรกิจแล้วนะ ข้อ ยี่สิบสาม ในการประชุมนะฮะ นักธุรกิจชาวญี่ปุ่น ไม่มีแนวโน้มที่จะเรื่องธุรกิจแน่ๆ และ ยี่สิบสี่ ดอกจันค่ะ ข้อสอบ A-Level จะมีการถามโทน ถาม attitude นะ ถามทัศนคติ ถามเนื้อน้ำเสียง และถามกลวิธีในการเขียน อย่างเช่นข้อนี้ค่ะ กลวิธีในการเขียน passage นี้เป็นแบบไหนอ่าเรามาดูกันนะคะ เขาบอกว่า cultural differences นะฮะ อันนี้ verb คือคำว่า affect ระวังให้ดีนะลูกคำว่า affect นะฮะ แปลว่าส่งมีผลกระทบนะ เขาบอกว่าความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรม มีผลกระทบต่อวิธีที่ทำไมคะ บริษัทในประเทศที่ต่างกันทำธุรกิจ ก็พูดง่ายว่าวัฒนธรรมต่างกัน ก็ดำเนินธุรกิจต่างกัน For instance เป็นการยกตัวอย่างค่ะนะฮะ โจทย์ก็จะพูดและยกตัวอย่าง When as an up, uh, applicant for a job นะ เมื่อคนที่สมัครงานดู uneasy แปลว่าดูรู้สึกอึดอัด ดูรู้สึกไม่สบายอ่าไม่สบายกายไม่สบายใจดูอึดอัดเนี่ยนะ ในช่วงการสัมภาษณ์ นายจ้างนะฮะว่าที่นายจ้างชาวยุโรปจะมองเลยว่า คนที่ได้รับสัมภาษณ์นั้นน่ะไม่เหมาะสมสำหรับงานที่มัน stressful อันนี้ระวังนะเป็นประโยชน์นะ อันนี้ใบเลยว่าเป็นข้อสอบจริงนั่นแหละนะเออ ก็คือมันเป็นประโยชน์ต่อการสมัครงานนะลูกนะ ถ้านายจ้างจะไปทำงานบริษัทฝรั่ง ถ้าเรารู้สึกอึดอัดรู้สึกแบบไม่มั่นใจรู้สึกแบบไม่ไม่สบายนะ ไม่สบายตัวสบายใจอย่างเงี้ยเขาก็จะมองว่าเราเนี่ยไม่เหมาะแน่ๆกับงานที่มีความเครียด อย่างไรก็ตามหนู ข้อนี้ระวังให้ดีนะ เรามีสิทธิ์รู้กลวิธีละเพราะมันมีการเปรียบเทียบกัน อย่างไรก็ตามฝรั่งไปแล้วใช่ไหม Eastern Firm ในบริษัทชาวตะวันออก The interviewer ผู้สัมภาษณ์มีแนวโน้มจะมองเห็นว่าความอึดอัดนั้นเกิดจากสถานการณ์ที่มันตรึงเครียด และไม่เกี่ยวข้องกับ character of the applicant แปลว่าโอ้ยก็งานมันเครียดนี่คือคนคนตะวันออกคิดนะ ก็สัมภาษณ์มันเครียดเนาะเขาก็อาจจะเครียดได้ไม่เกี่ยวเลยว่าอีนี่เป็นมีบุคลิกที่แบบไม่ชอบงานเครียดอะไรเงี้ยเขาก็จะเห็นไหมลูกมุมมองเรื่องของการสัมภาษณ์งานก็ต่างกันนะคะ ต่อไปเขาบอกว่า also เป็นการเพิ่มเติมข้อมูลเนาะ North American business people usually expect นะฮะเขาบอก expect แปลว่าคาดหวังค่ะ นักธุรกิจชาวอเมริกาเนี่ยคาดหวังคนที่แบบ trustworthy แปลว่าไว้ใจได้ และสามารถตอบคำถามได้อย่าง immediately คือชอบคนถามปุ๊บตอบปั๊บถามปั๊บตอบปุ๊บถามปุ๊บปุ๊บตอบปั๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบแบบนี้ และก็จะรู้สึก mistrust เดาได้เลยครับ จะรู้สึกไม่มั่นใจถ้าเกิดว่ามีการ delay in responding แปลว่าถ้าตอบแบบอึกอึกอักอักนายจ้างอเมริกาจะรู้สึกว่าอีนี่ไม่น่าไว้ใจ ต้องถามปุ๊บตอบปั๊บอันนี้เอาไว้นะเผื่อไปสมัครงานนะคะ เขาบอกว่า Japanese business people วงกลมค่ะ ตัวที่ สอง แล้วค่ะ เรื่องนี้อยากตอบแต่มันต้องเฉลยเรียงข้อเนาะอยากตอบข้อสุดท้ายก่อนเลยอะมันคำตอบมันโผล่ขึ้นมาแล้ว เป็นการเปรียบเทียบความเหมือนความต่างค่ะ เพราะนี่เปรียบเทียบแล้วค่ะ on the other hand ในทางตรงข้ามแสดงว่า Japanese จะทำไมฮะ ให้คิดให้คิดได้ อึกอักได้ เขาบอกว่า tend to have a favorable view towards a person who takes time ขีดค่ะ ว้ายคำนี้ท่านผู้ชมทางบ้านคำว่า ponder โอ้ตายละอันนี้ไม่รู้มาก่อนเหรอเนี่ยเพิ่งสอนไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะ regard think over consider ponder contemplate regard think over consider ponder contemplate ไตร่ตรองพิจารณา เห็นไหมสอนปุ๊บออกปั๊บเลยเชื่อหรือยังล่ะบอกแล้วนะพี่จ๋อนำแต่สิ่งดีๆมาให้อ้าท่านผู้ชมคะก็รู้สึกโอเคอะถ้าเป็นชาวญี่ปุ่นแบบได้ เธอใช้เวลาใน take time คือใช้เวลาก่อนที่จะตอบได้ เห็นไหมความต่างและหนึ่งเรื่องสัมภาษณ์ ต่อไปค่ะ paragraph ที่ สอง attitude แปลว่าทัศนคติ ทัศนคติต่อ contracts แปลว่าสัญญา โจทย์เขาถาม set in stone เนาะสัญญาเนี่ยมันก็ทัศนคติมันก็ต่างกัน ยังไงหลังจากที่ contract สัญญาถูกเซ็นแล้ว ชาวตะวันตกจะ regard think over มาสองแล้วนะหญิงมาสองแล้วนะคะจะ regards it as an agreement เป็นข้อตกลงที่ set in stone ซึ่งเรายังไม่รู้ว่า set in stone คืออะไร ต้องดูข้อเปรียบเทียบของญี่ปุ่น Whereas ในขณะที่นี่คือเปรียบเทียบแน่นอนอาบริษัทตะวันออกเนี่ย เช่นญี่ปุ่น มีแนวโน้มวงกลมค่ะ ครูเจอคำตอบแล้วคำว่า flexible นึกถึงเนี่ย เวลาเป็นการสะท้อน reflect ใช่ไหมฮะ flex ก็คือมันเด้งไปเด้งมาโค้งไปโค้งมา ดังนั้นคำว่า flexible จึงแปลว่ายืดหยุ่น แปลว่าสัญญาสามารถยืดหยุ่นได้นะฮะ เพื่อมีการ re- renegotiate เจรจาเจรจาต่อรองใหม่ได้ ถ้าเกิด circumstances change in order to maintain a long-term relationship ก็แปลว่าถ้าสถานการณ์เปลี่ยนเราสามารถเจรจาใหม่ได้เพื่อรักษาความสัมพันธ์ระยะยาว แสดงว่าญี่ปุ่นมันยืดหยุ่นได้ ตะวันตกยืดหยุ่นได้ไหมอาจยืดหยุ่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นคำว่า set in stone มันเหมือนปักเอาไว้ในหินนะเออ ปักเอาไว้ในหินแล้วมันก็แปลว่า inflexible มันตายตัวจำไว้นะ set in stone เดี๋ยวไปเฉลยนะคะ มันคือตายตัว ส่วนของญี่ปุ่นแก้ไม่ได้ ต่อไปค่ะ ความต่างอะไรอีกเขาบอกว่า in the East ในโลกตะวันออกนะฮะ consensus and harmony ความกลมเกลียวสามัคคีกันเป็นค่านิยมที่สำคัญ ดังนั้นนักธุรกิจชาวตะวันตกอาจจะ perceive รับรู้เข้าใจ Japanese and Japanese managers ก็คือผู้จัดการชาวตะวันชาวญี่ปุ่นเนี่ยว่าเป็นคนที่ indecisive แต่ว่าเป็นคนที่โลเล ไม่กล้าตัดสินใจ แล้วก็ incompetent ไม่มีความสามารถนะคะ เพราะทำไมลูกพวกเขามักจะปรึกษาทีมเรื่อยๆเรื่อยๆ และไม่กล้าที่จะ challenge decision made by other คือไม่กล้าจะ challenge ความคิดคนอื่น คือไม่กล้าเถียงอะปรึกษาทีมปรึกษาทีมตลอดนะ เขาบอกว่า there is an example from a Scottish executive who was put in charge of the Jap- uh, อะไรนะ a Japanese company by the parent company in the U K หมายความว่ามีชาวสกอตเนี่ยได้แบบต้องไปดูแลบริษัทที่แบบอยู่ในญี่ปุ่นนะคะ เขามาจากวัฒนธรรมตะวันตก เขาก็เลยคุ้นชิน accustomed to debate discussion and disagreement จริง ๆ นะแล้วครูเคยทำงานร่วมกับฝรั่งก็คือแบบฝรั่งก็จะใส่กันโชะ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  discuss กันเถียงกัน ทะเลาะกันเพื่อให้ได้ solution ที่เลิศที่สุดนะฮะ ก่อนที่จะมีการตัดสินใจฝรั่งจะใส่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 ส่วนบริษัทญี่ปุ่นในบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยผู้บริหารชาวสกอตเมื่อกี้ก็พบว่ามันเป็นสิ่งที่ frustrating หงุดหงิด หัวเสีย มันดูแบบอ๋อเมื่อทำไมคะ เมื่อ manager senior ก็คือผู้จัดการอาวุโสญี่ปุ่น รู้สึก reluctant แปลว่ากระอักกระอ่วนใจค่ะ กระอักกระอ่วนใจไม่เต็มใจที่จะ disagree with one another ก็นึกถึงฝรั่งอ้าวเนี่ยไม่เถียงไม่เถียง คือญี่ปุ่นก็รอมชอมอะเนาะเพราะว่าเขานับเเขาจะต้องมีความ harmony กลมเกลียวกันนะคะ ดังนั้นต่อมาค่ะ ยังไม่พอค่ะ นี่คือเรื่องของการ แย้งกันในที่ประชุม ต่อไปค่ะ Meeting in Western company จะมี agenda ที่มัน formal and set the order which which items are discussed ก็คือการประชุมของชาวตะวันตกเนี่ยเขาจะเป็นแบบวาระวาระเป๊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 ะเรียงไว้แล้วจะพูดอะไรนะ แล้วก็ต้องแบบ each item ต้องถูก resolve before proceeding to the next ต้องแก้ไขให้เรียบร้อยก่อนจะข้ามไปขั้นตอนอื่น อย่างไรก็ตาม prefer เห็นไหมลูกออกอีกแล้ว ชาวญี่ปุ่นเนี่ยทำไมคะ ชอบที่จะ flexible approach มีวิธีการที่มันยืดหยุ่นได้ ที่จะทำให้ได้มุมมองที่ดีสำหรับนักธุรกิจชาวตะวันตก การประชุมในญี่ปุ่น มันจะดูเป็นสิ่งที่ unstructured ไม่เป็นระบบและ chaotic นะไม่ใช่เป็นวง Celtic สมัยก่อนนะฮะ chaotic ก็คือมันดูสับสนวุ่นวาย แต่ Japanese นะฮะ manager ค่อนข้าง used to such ambiguity แปลว่าความคลุมเครือ ความไม่ชัดเจนนี้ ก็ชาวญี่ปุ่นเนี่ยก็คุ้นกับความแบบ เออ มันคลุมเครือมันเลื่อนได้เอาอันนี้ขึ้นมาก่อน เอานี้ขึ้นมาก่อน พูดคุยตามหน้างานนะงั้นเถอะ ต่อมาค่ะ different negotiation styles นะฮะ ก็แปลว่ามีรูปแบบการเจรจาต่อรองที่แตกต่างกันระหว่างวัฒนธรรมตะวันตกและตะวันนะคะ เขาบอกว่านักธุรกิจชาวตะวันตกเนี่ยพยายามนะฮะ try to achieve achieve แปลว่าได้รับความสำเร็จประสบความสำเร็จ พยายามที่จะได้ผลที่เป็นประโยชน์สำหรับตัวเอง คือเจรจาเพื่อเอาประโยชน์เข้าตัวเองให้มากที่สุด ในขณะที่นักธุรกิจชาวญี่ปุ่นจะคาดหวังว่า harmony ความสามัคคีกลมเกลียวจะ lead to นำไปสู่การแก้ไขปัญหารายละเอียดต่างๆอ่านี่คือการเจรจาที่ต่างกันนะฮะเขาบอกว่า such differences สามารถ lead to a bad feelings in negotiations นะ ความแตกต่างเนี้ยมันย่อมทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่โอเค เวลาที่ต้องมาเจรจาต่อรองกัน โอ้ใกล้จบยังอ๋ออันสุดท้ายแล้วจะได้เฉลยแล้วนะคะเขาบอกว่า research have revealed งานวิจัยได้เปิดเผยถึงความแตกต่างทางวัฒนธรรมพื้นฐานระหว่างบริษัทตะวันออกและตะวันตก นักจิตวิทยาก็ได้อธิบายว่าวัฒนธรรมตะวันออกและตะวันตกนะ สามารถ differ differ เป็น verb ค่ะ แตกต่างกันในเรื่องของ perception การรับรู้ logic เหตุผลนะฮะ แล้วการมองรอบมองโลกรอบๆตัว มุมมองรอบๆตัวต่างกัน ในขณะที่ชาวตะวันตกจะ focus more on detail จะดูรายละเอียดยิบยิบย่อยๆ ชาวตะวันออกมักจะมองภาพรวมเนี่ยต่างกัน ดังนั้นบริษัทที่จะเอ่อจะต้องทำไมคะเอาเรื่องของความแตกต่างทางวัฒนธรรมเข้ามาพิจารณาด้วย ถ้าต้องการไปแบบลงทุนหรือไปทำธุรกิจต่างประเทศต้องคิดถึงเรื่องความแตกต่างทางวัฒนธรรมด้วยนะ ต่อไปค่ะ If the domestic and foreign cultural norms and values similar ถ้าเกิดว่าเอ่อ เขาเรียกค่านิยมนะฮะและก็ค่านิยมต่างๆนะหรือบรรทัดฐานทางวัฒนธรรมมันเหมือนกันคล้ายกันทั้งตลาดภายในประเทศและต่างประเทศเหมือนกัน มันก็จะง่ายในการทำธุรกิจที่มันเป็นนานาชาติ แต่ถ้าเกิดมันมีความแตกต่างกันมากใน สอง วัฒนธรรมนะฮะ major difficulties นะฮะอาจจะมีอุปสรรคใหญ่ ๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นอันเนื่องจากความ misunderstanding ความเข้าใจผิดรวมถึง conflict คือความขัดแย้ง alert เรามาดูกันครับ main idea เรื่องนี้พูดถึงความแตกต่างจำไว้นะคะการตอบ main idea ต้องคลุมอย่าอย่าแคบไปอย่ากว้างไป ข้อ หนึ่ง เขาบอกว่าวัฒนธรรมทางทางตะวันตกและตะวันออก ส่วนใหญ่แตกต่างในเรื่องของวงกลมคำว่า negotiation styles มันแค่ประเด็นเดียวลูกมันแคบไป ต่อไป Western and Eastern culture จะ similar คล้ายกันอันเนื่องมาจาก globalization ใครตอบข้อนี้หนูต้องตั้งสติสวดมนต์ใหม่ค่ะ นับประคำหนึ่งร้อยแปดจบใหม่ค่ะ เพราะไม่มีคำใดบอกเลยว่ามี globalization ส่วนข้อ สาม cultural differences สามารถมีผลกระทบเชิงลบต่อการสื่อสารได้ อืม ก็มีสิทธินะ เพราะว่าเขาเตือนไว้ไงเขาหนึ่งโจทย์ปูมาเรื่องของความแตกต่างมีอะไรบ้างสองรายงานบอกว่าอะไร และ paragraph สุดท้ายมันเตือนว่าต้องเอาไปพิจารณาด้วยนะ ไม่งั้นอาจจะเกิด conflict ได้นะ มันอาจจะเกิด difficulty ได้นะ ดังนั้นข้อที่ สาม เก็บเอาไว้ ข้อ สี่ ความแตกต่างทางวัฒนธรรมมันเพิ่มขึ้นมากเนื่องจากการสื่อสารที่ผิดเขามีอยู่แล้ว ไม่ได้ว่าสื่อสารผิดแล้วจะเกิดความแตกต่างเขามีของเขาอยู่แล้วนั้นคำตอบจึงตอบข้อที่ สาม ค่ะ ข้อใดไม่จริงเกี่ยวกับนักธุรกิจชาวญี่ปุ่น หนึ่ง พวกเขาคาดหวังว่าไอ้ข้อใดจริงขอโทษค่ะครูอ่านผิด ข้อใดจริงเนาะหนึ่งพวกเขาคาดหวังว่าจะมีการดีเบตและ discussion ในการประชุมทุกครั้ง นิมนต์เลยค่ะ นิมนต์เลยค่ะ ข้อนี้ผิดค่ะ เพราะอะไรฟาดฟันดูเดือดฝรั่งค่ะ ตัดทิ้งค่ะ ข้อ สอง ต้องการให้คนตอบเร็วผิดค่ะ จะต้องเนิบเนิบคิดได้นะถ้าตอบชั่วตอบปั๊บถามปั๊บตอบปุ๊บคือตะวันตะวันตกลูกส่วนข้อ สาม ค่ะ they tend to think that benefit are more important than harmony นี่คือฝรั่งอีกแล้ว คือต้องการประโยชน์มากกว่าความกลมเกลียวไม่ใช่ ขีดคำนี้ค่ะ ข้อ สี่ ค่ะ เขาพูดว่าพวกเขาคิดว่าสัญญาสามารถที่เซ็นแล้วสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เพราะในโจทย์นางใช้คำว่า flexible ค่ะคำตอบจึงตอบข้อที่ สี่ ค่ะรอด และข้อ ยี่สิบเอ็ด นะคะ set in stone ก็คือเป็นสิ่งที่เป๊ะเป๊ะเป๊ะไม่เปลี่ยนแปลง จึงตอบข้อ หนึ่ง ค่ะ unchangeable un แปลว่าไม่เนาะแล้วก็ ยี่สิบสอง เมื่อ manager ก็คือผู้จัดการชาวญี่ปุ่นไม่เต็มใจที่จะ disagree พวกเขาจะมองว่าทำไมคะ ระวังค่ะ นี่จะเล่นเป็นการเล่นคำนะคะ ข้อนี้ตอบข้อ สอง ค่ะ อาจจะคิดว่าเป็นคนที่ incapable ในโจทย์ใช้คำว่าอาจจะพาไปดู ในโจทย์ใช้คำว่าไฮไลท์นะคะ incompetent ค่ะ incompetent อย่างนั้นนะ นี่ค่ะ เขาเล่นคำศัพท์ค่ะเธอ incompetent แปลว่าไม่มีสมรรถไม่มีสมรรถนะ ไม่มีความสามารถนะไม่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 คล่องแคล่วไม่ชำนาญ จึงตอบข้อที่ สอง นะคะ นี่คือการเล่นคำศัพท์จำไว้ค่ะ ข้อสอบ reading เล่นคำเล่นโครงสร้างเสมอนะคะ ข้อ ยี่สิบสาม ในการประชุมนักธุรกิจชาวญี่ปุ่น ไม่มีแนวโน้มที่จะ หนึ่ง discuss a solution to a problem สอง get an overview สาม commu- communicate สื่อสารแบบ unclear และข้อ สี่ follow an agenda strictly นะ ข้อนี้ discuss a solution ก็มัน discuss discuss ได้แต่ไม่ค่อยชอบเถียง ข้อที่ไม่ไม่เลยก็คือญี่ปุ่นไม่ทำตาม agenda วาระการประชุมอย่างเข้มงวด เพราะเขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาข้อนี้ถูกที่สุดค่ะ และคำตอบข้อที่ ยี่สิบสี่ ใช้ pattern ในการเขียนคือการเปรียบเทียบความเหมือนและความแตกต่างนะคะ เราตอบข้อที่ หนึ่ง ค่ะ comparison and contrast ส่วนข้อ สอง problem solution คือการพูดปัญหาและการแก้นะเขียนจาก specific แคบไปกว้าง fact กับ opinion fact ก็คือความจริง opinion คือความเห็นนะคะ นี่คือ reading เดี๋ยวเราไปดู part ต่อไปกันค่ะ